ครับผมไปดูในส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน 19ปีนะครับที่กำลังจะมีโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในชุดอายุไม่เกิน
ครับ
19 ปี เกมแรกเนี่ยจะพบกับอิรักในวัน
ครับ
พรุ่งนี้
ใช่ครับก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการแต่งตั้งในส่วนของกัปตันทีมเรียบร้อยนะครับจะเป็นทางด้านของกฤษดากาแมนนะครับแนวรับของชลบุรีที่ฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่าสามารถที่จะยึดตัวหลักของชลบุรีได้มากขึ้นนะครับก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเล่นบนลีกสูงสุดก็ทางด้านของโค้ชหระอิสระศรีทโรน่าจะมองเห็นถึงจุดนี้ในการบัญชาเกมรับแล้วก็เป็นกัปตันทีมคอยสั่งเพื่อนๆในสนามนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับผมก็เราเนี่ยอยู่สายเดียวกับอิรักญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเหนือนะครับก็เจอกับในส่วนของอิรักก่อนเกมที่2เจอญี่ปุ่นแล้วก็เกมที่3เจอกับเกาหลีเหนือโค้ชหลาก็แน่นอนในงานแถลงความพร้อมก็หวังที่จะเก็บ
ครับ ครับ ครับ
แต้มให้ได้ทุกนัดเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับก็ดูการทีมชุดนี้เนี่ยน่าสนใจในส่วนของแนวรุกนะ
ครับ
หลายๆคนเนี่ยเล่นในฟุตบอลไทยลีก1แล้วก็ไทยลีก2นะครับทั้งเอกนิษฐ์ปัญญาสิทธิโชคพาโส รวมถึงเมธีสารคำแล้วก็กรวิทยสาที่ฟอร์มดีขึ้นมาในช่วงหลัง
ใช่ครับก็ คือนอกจากสิทธิโชคพาโสแล้วเนี่ยยังมีตัว
ครับ
support คนอื่นที่เข้ามาสู่ทีมแล้วก็น่าจะเป็นชุดที่เต็มที่สุดสำหรับทีมชาติไทยชุด
ใช่
19 ปีชุดนี้เลยนะครับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยทั้งเกมอุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมต่างๆเนี่ยนักเตะไม่เรียกว่าไม่ได้
ครับผม
full team ขนาดนี้นะครับก็ต้องดูว่าจะสู้กับทีมอย่างอิรักได้ดีขนาดไหนในเกมแรกต้องพยายามเก็บ1คะแนนให้ได้แล้วเกมนัดต่อไปจะพบกับญี่ปุ่นนะครับเกมนัดสุดท้ายเล่นกับเกาหลีเหนือคือถ้ามีแต้มจากอิรักเนี่ยมันก็จะทำให้โอกาสของเราในการเข้ารอบเนี่ยมันมีเพิ่มสูงมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผมวันพรุ่งนี้นะครับก็ติดตามกันได้เวลา 16 นาฬิกานะครับจะพบกับทีมชาติอิรักที่สนามปากันซารีสเตเดียมนะครับถ่ายทอดสดทางบักกะบูทีวี
ครับ ใช่ครับ
ก็ช่วยเอาใจช่วยกันก็มีสิทธิ์ไปในส่วนของฟุตบอลโลก
ครับ
ถ้าเกิดเราสามารถผ่านไปได้
ใช่ก็รอลุ้นกันว่าจะทำได้ดีขนาดไหนเพราะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน
ครับผม
19 ปีก็เคยเข้าถึงรอบ 8 ทีมสมัยรุ่นของเจนลบสำเภาดีนะครับแล้วก็ต้องดูว่าชุดนี้คืออีกหนึ่งความหวังแต่ด้วยการจับฉลากแบ่งสายมาทำให้หลายคนอาจจะปรามาสว่าไปไม่ถึงฝันแต่ถ้าทำเต็มที่ก็มีโอกาสเหมือนกันครับ
ครับผม ครับ ครับผม